นี่ทุกคนวันนี้เราไปสหกรณ์ทุกคนจะซื้ออะไรกันหรอ เราซื้อไอติม
เราซื้อขนม
เราซื้อขนมปังปิ้ง
น้ำหวาน
เอ๊ะพวกเธอมีสงสัยบ้างเหรอ วันนี้เราเรียนเรื่องรายรับรายจ่าย มีแต่คุณพ่อคุณแม่ให้เงิน ไม่มีรายรับอย่างอื่นบ้างเหรอ
มีสิ มีสิ งั้นเราไปดูของที่สหกรณ์กันเถอะไป
ที่เราคุยกันไว้ยังมีรายรับอื่นอีกไหม
มีสิ นี่ไง คุณครูกำลังยืนขายของอยู่ได้รับเงินทุกวันเลย
ซื้ออะไรจ๊ะ
ซื้อขนม
ขนมค่ะ อันนี้ห่อละเท่าไหร่คะ
อ๋อพี่ซีใช่ไหมลูกพี่ซีห่อละห้าบาทจ้า
และหนึ่งถุงมีกี่ชิ้นคะ
อ๋อในหนึ่งถุงเนี่ยจะมีทั้งหมดสิบสองชิ้นค่ะ
ต้นทุนเท่าไหร่คะ
อ๋อเดี๋ยวนะคุณครูหาให้ดูก่อน อ่ะ พีเอลพีซี ราคาสี่สิบห้าบาทค่ะต้นทุนในหนึ่งถุงมันจะมีสิบสองห่อใช่ไหมลูกอ่ะราคาสี่สิบห้าบาทเราขายไปห่อละห้าบาทเราจะได้เงินเท่าไหร่
หกสิบบาท
อ่ะฉะนั้นเมื่อเราขายไปหกสิบบาทเราได้เงินหกสิบบาทใช่ไหมต้นทุนเราไป สี่สิบห้านะคะเราจะขายได้กำไรหรือขาดทุนลูก
กำไร
อ่ะกำไรเท่าไหร่คะ
สิบห้าบาท
อ่ากำไรสิบห้าบาทอ่ะค่ะมาจ่ายเงินเลย
รู้ละว่าจะทำยังไงให้ได้รายรับ
เราก็รู้แล้วเหมือนกันว่าจะทำยังไงให้ได้รายรับ
จากการขายของนะสิ
งั้นเราจะขายอะไรกันดี
ขนมปังปิ้งกับไส้กรอกนึ่งดีไหม
จะดีเหรอ
ดี เราเห็นว่ามันถูกดีแค่ชิ้นละห้าบาทเอง
เรายังไม่มีต้นทุนกันเลยนะ
งั้นเอาเงินมารวมกันดีไหม
ดี กลุ่มไหนจะขายขนมปังปิ้งกลุ่มเราเองกลุ่มไหนจะขายไส้กรอกนึ่งกลุ่มเราเอง สวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะไส้กรอกนึ่งชิ้นละห้าบาทค่ะ
เอาสองชิ้นนะ
สองชิ้นสิบบาทค่ะ
จิ้มมีซอสพริกมีชีสมีมายองเนสค่ะ
เอา ชีสครับ
ใส่ไม้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ รับอะไรดีคะ ไส้กรอกนึ่งชิ้นละห้าบาทค่ะ โอเคค่ะ อะไรดีคะ ขนมปังปิ้งชิ้นละห้าบาท ห้าบาทค่ะ
สวัสดีค่ะรับอะไรดีคะ
แป๊บนะตังค์ก่อน
ขายชิ้นละกี่บาท
ชิ้นละห้าบาทค่ะ รอสักครู่นะคะ
นี่ค่ะ
ค่ะ อ้าวเรามาสรุปกัน ว่าจะได้กำไรหรือขาดทุน เอาไส้กรอกราคาถุงละ หกสิบห้า บาท จำนวน สิบ ถุง เป็นเงิน หกร้อยห้าสิบ บาท ซอสมะเขือเทศ ยี่สิบ บาท มายองเนส สี่สิบ บาท ซอสพริก สิบ บาท ไม้จิ้ม สิบ บาท ถุงพลาสติก สิบ บาท รวมต้นทุนได้ เจ็ดร้อยสี่สิบ บาท ขายได้จำนวน สองร้อย ขายไป ห้า บาท ขายได้เงิน หนึ่งพัน เราได้กำไร สองร้อยหกสิบ บาท เย้ ขนมปังปิ้ง สามร้อยแปดสิบ บาท เนย หกสิบห้า บาท น้ำตาล สี่สิบสอง บาท รวมต้นทุนจำนวน สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด บาท ขายได้จำนวน เก้าร้อย บาท เราเอ้ย แสดงว่าเราได้กำไร สี่ร้อยสิบสาม บาท เย้ แสดงว่าเราเป็นเถ้าแก่น้อยแล้ว เย้ เป็นเถ้าแก่น้อย ทำตามพวกเราได้นะคะ เย้